สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ แฟนคลับทุกคนนะคะ ตอนนี้เด็กๆก็จะได้กลับบ้านแล้วนะคะ
อันอันอันแม่แม่กะล่างกะโหลไว้งุ้มไว้ให้ลูกกันเด้อ
หลังจากเลิกเรียนนะคะ
มันจังสิบ่เปื้อน
ฮ่าใช่เลิกฉายากินแล้วโฮ
ห่อไปให้แม่นะครับ
ฮะ
ผมห่อไปให้แม่ผมครับ
แมนโบ
ครับ
โอ้กินละกินหอดแม่
เพราะว่าไปห่อไปกินน้ำแม่ครับ
กินละกินหอดแม่ภาษาเบิ้งยัดใส่น้ำปากทั่วสองอันสามอัน อุ้ย
อ๋อเดี๋ยวให้เลื่อนเอาออก
สองชิ้นสามชิ้นนะคะเน็บปากไว้อยู่คุณเลิบเอ้ยเลิบ
ก็ง่ายอยู่ใส่
กินซอย
บ่มีง่าเพิ่นก็เลยเน็บไว้จังสี่เด้เพิ่นน่ะ
มากินซอยใช่ลืมมั้งน่ะ
เอากินต่อยใจเลิบแน่ใจเลิบกินบ่ทันหมู่
เอื้อเอื้อพี่ปีพี่ปีเรื่อยๆกินเรื่อยๆเด้อเอื้อเอื้อเอื้อ
เพื่อนหมดแล้วเออ โอ้เพิ่นห่วงแม่ เบิ่งเพิ่นฝ้าวหอบเอาหอบเอาแม่ใจเลิบแม่
เฮ้ย แตงออกกันละมั่ง
<laughs> แตงกระเด็นออก ปีปีขอขึ้นแน่ว่าสันพี่ปีขอขึ้น <laughs> สิไปแย่งน้ำปากพี่ปีนะ
ไปใครอีกเหรอ
คุณสิไปหาน้องคุณแล้วคุณ
ถอยถอย
ไปตั้งได้
อ๋อถอยถอยย่างไก่จะไป
สิไปน้ำนองได้บ่นี่นั่นเอาเอา ไปแล้วไปแล้วสิไปน้ำนอง
ไปแต่เอา
จะไปกับอ้วนนะคะ
สวัสดีครับไปไปอยู่บ่ครับ เฮ้ เริ่มเดี๋ยวเดี๋ยว
ไผ
เอา ฮะ ไปอยู่หันตัวตัวใหญ่มือเจ้าคอยบ่ได้กดมาพอ
ว้าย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 ใช่เลิบ
นี่ของไผนี่กล้วยไผ
ตกใจมัน
กล้วยบัดจุกปะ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 กล้วยบัดจุกมา
ตกใจใช่เลิบตกใจใช่เลิบค่ะไป ไปบ้านมามาพี่ปีเฮ็ดหยัง พี่ปีอยากโชว์
ว่าจะเกิดเรียนอยากเห็นน้องพอดี
โอ้พี่ปีว่าให้โชว์แน่ว่าสันเอาขึ้นและก็ลง
อืมมา
ฮึบจึบ รีบนะคะรีบรีบ
ไปไป
เอาบ่กลับอีก
มา ไปเรียนน้องน้องดาว นะ
ไม่ยอมกลับบ้าน ไม่ยอมกลับ แก้วตาก็ยังไม่ได้กลับนะคะเพราะว่าพ่อรุนพาพี่ฟุกเดินออกกำลังกายอยู่นะคะตอนนี้ จะไปหาน้อง บ่ยอมกลับบ้านวันนี้ไม่ได้อยู่ใกล้น้องทั้งวันนะคะ แต่พ่อต้องจับไว้ค่ะยันไปหาพี่เดือน ไปแล้วไปแล้ว โอ้ย ไม่ได้ไม่ได้เล่นด้วยกันทั้งวันนะวันนี้ พวนน้องเพิ่นก็ดีใจพี่มาหานะ อ้วนเอ้ยอ้วน โอ้ย้อนแสงค่ะต้อง อยู่ตั้งนี้ก่อน ใบไผ่หายหมดแล้ว บ่กลับที่บ้านนี่ฮือ เอา ใบไผ่มันหมดแล้วเด้อ พูดอะ เฟียกันอยู่ ฮ่า
สามปีก็ห้าปีจะซ้ำกันอ่ะ
ฮ่า ตัวแดงไงพี่ปีไหม ช้างเผือกนะคะช้างเผือก ตัวแดงมากเลย น่ะ ถอยหลังใส่น้องอีกหูว่าน้องบ่มานำ รู้ว่าน้องไม่มานะคะถอยหลังหาน้องเลย เอาดื้อดื้อเอางาไผ่ให้น้องกินน้ำแน่เร็ว เร็วเร็ว เอากิ่งไผ่ให้น้องกินน้ำ พูดไปเอาสับปะรดมาให้น้องกินเออ เก็บเอาสับปะรดมาให้น้องกินน้ำ เก็บมาเก็บมาเออเก็บมาพี่ เก็บมาให้น้องน้ำ แซ่บหลายไปยืนกินได้เจ้าของ พี่ปีบอกบุกกองใหญ่เลยค่ะ กองใหญ่กินกินในกองนี้เลยอร่อยดีว่าสันว่า เลือกกินได้ตามสบายใจชอบพะนะ แซ่บแซ่บนัวนัว กินใบไผ่ดีกว่าว่าสัน เสียมิ่งก็ยังไม่กลับนะคะเพิ่มพลังก่อนก่อนจะกลับบ้านนะคะนุ่น เสียมิ่งเข้าเต้าก่อน โอ้ยไปถูขั้นโอ้ยไล่หมดแล้วนั่น อือหือ บ่ต้องให้ดาวอันซักไล่ให้เลยบัดนี้ ไปถูกอไผ่ ไล่ทำทาย โชว์บั้นท้ายนะคะโชว์บั้นท้ายอวบอวบ เอ้ามีตั้งเยอะไปแย่งกับน้องหรือมันบ่แซ่บ ต้องแย่งกันบ่มันจังสิแซ่บบ่ ฝั่งคันนี้ก็เพิ่มพลังนะคะ แก้วตาของเรา วัน เพิ่มพลังคือกันได้ค่ะผลเขาเต้า <laughs> ผู้บ่าวกับผู้สาวหน่อย <laughs> สาวแก้วตาน้อยกับผู้บ่าวมิ่ง เพิ่มพลังเหมือนกันเลย อันนี้ก็จักว่าเดินหาอะไรนี่ ใส่ว่าอยากมาเล่นกับน้องคือมาแยกกันอยู่ อ้วนมีของกินไม่สนใจพี่เลยนะคะ โถ่ หมดแล้วก็ไปหาเก็บอันใหม่มา กินให้หมดก่อนเออ ใบไผ่ตัวเองอยู่บ้านก็มีเลยค่ะแต่ว่ามันบ่แซ่บคือของน้องดาว ของน้องดาวนี่อะไรก็อร่อยทุกอย่าง เลย ถูกกอไผ่จนไล่หมด ขั้นแห้งบ่ ตัวกระแดงแดง อาบน้ำทุกวันอยู่นะคะถูอยู่นะคะแต่ว่าทำไมเป็นสีนี้ก็ไม่รู้ <laughs> ถ้าได้ไปเล่นน้ำมูลน้ำชีบ่อยๆคงจะสีจะเปลี่ยนนะคะ โทษนะ ให้น้องเหยียบให้เจ้าของกระดึงกิน โทษ ฉลาดบ่ดึงกินเองเด้ โทษ เอื้อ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  อ้วนบอกกินเองบ่ได้บ่เป็นหยังจังต้องมาแย่งของผมว่าซั่น จับได้รีบคว้าได้รีบวิ่งออกมาเลยนี่ โอ้อยากกลับบ้านแล้วทางพุ่น รอพ่อรุนอยู่นะคะพ่อรุนพาพี่ฟุกไปบ้านอยู่ โอ้พี่นพ พี่นพร้องหาพ่อแล้ว เมื่อใดพ่อสิมาเนาะพี่นพว่า โอ้ยยืนกินวี่หูพับพับพับ ได้ใส่สร้อยคอสีเขียวด้วยนะคะสีเขียวกับสีแดงคู่นี้ สีเขียวนี้เป็นของน้องลุงฟ้านะคะ ของน้องลุงฟ้ามีแม่ เอฟ ซี สั่งมาว่าให้ ถักให้น้องลุงฟ้าแล้วก็ให้พี่ดาวแขวนคอไว้ให้ออกทางไหน แล้วก็ให้พี่ดาวแขวนคอไว้ให้นะคะ เฮ้ยเฮ้ยเอ้าเอื้อน้องมิ่งมาหาแล้วเออ เออ เออด่าเพิ่นจับพี่น่ะเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ อ่าอ่าอ่าให้อยู่น้ำพี่ดันดนแน่เออ เออเอา แน่คือบ่มาหาพี่
อย่าสบายจะหน่อยหลาย อย่าสมัครเจ็บจะหน่อยหลาย
เพื่อนน่ะเพื่อนน่ะอยากงวกมาหาเขา จะหันมาหาเขานะจะมาเล่นกับเขาอีกนะ <laughs> ออกกำลังกายตอนเย็นนะคะเสียมิ่งไปแล้วคุณ ตามด้วยแม่สี คัดท้าย สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ ก็ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านแฟนคลับทุกคนนะคะที่ เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับเรา รักและเอ็นดูครอบครัวพังปีใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่คอย support คอย เอ่อในทุกๆเรื่องนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ จ่ายสวยกันเลย
จากกันจากกัน
จ่ายสวยกัน
สวย
หืม
ครับ